สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโฆษกศบคเผยเล่นไพ่ในโรงพยาบาลสนามได้จากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ที่มีผู้เข้ารักษาตัวรายหนึ่งได้แชร์ภาพตั้งวงเล่นไพ่ขณะกักตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามแห่งหนึ่งทำให้หลายคนกังวลว่าทำแบบนี้ผิดหรือไม่และอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยเพราะมีการรวมกลุ่มกันนั้นล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบค กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผู้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสนามสามารถทำกิจกรรมพบปะสังสรรค์ผ่อนคลายความเครียดได้แต่ขออย่ากระทำกิจกรรมที่เกินเลยหรือเกิดการพนันขอให้ผู้เข้ารักษาให้ความร่วมมือและคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักด้วยโฆษกศบคยังเผยเพิ่มเติมว่าณเวลานี้ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปพร้อมๆกันส่วนการติด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเป็นปรากฏการณ์ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม้มีการกระจายมากขึ้นและมีจำนวนผู้ติดมากขึ้นแต่ความรุนแรงไม่ได้มากกว่าเดิมขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ